เมื่อกล่าวถึงความพอเพียง คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่า เป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับกระแสโลกาภิวัตน์ ในความเป็นจริงเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ขอเชิญท่านรับฟังการบรรยายเรื่อง ก้าวหน้าอย่างสมดุลและมั่นคง ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ โดยดร.ชัยวัฒน์ วิบูลย์สวัสดิ์ อดีตที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง จะมาช่วยไขความกระจ่างว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นแนวคิดที่มีความเหมาะสม และสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางการพัฒนาในยุคโลกาภิวัตน์ได้อย่างไร
ประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจระบบเปิด มีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศ และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลก กระแสโลกาภิวัตน์ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยจะเป็นโอกาสให้ประเทศไทยได้ใช้โอกาสที่จะได้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามา แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องตระหนักว่าอาจจะมีผลกระทบจากต่างประเทศที่เข้ามากระทบภายในประเทศเราด้วย มักจะมีข้อสงสัยว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขัดแย้งกับกระแสโลกาภิวัตน์หรือเปล่า ความจริง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ขัดแย้งกัน เพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ปฏิเสธกระแสโลกาภิวัตน์ และตามความจริงแล้วนี่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกลับจะเป็นเครื่องชี้นำว่าเราจะดำเนินการอย่างไรให้เราก้าวทันและก็รู้เท่าทันกับโลกโลกาภิวัตน์ได้ ซึ่งผมอยากจะขออธิบายโดยทบทวนความเข้าใจกันก่อนว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้คืออะไร ในแง่ของความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเราสรุปได้ว่า คือ3ห่วงและ2เงื่อนไข3ห่วงก็คือความพอประมาณความมีเหตุผล และความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ส่วน2เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขด้านความรู้และเงื่อนไขด้านคุณธรรม ด้านความรู้หมายถึงความรอบรู้ความรอบคอบความระมัดระวัง ส่วนคุณธรรมก็คือความซื่อสัตย์สุจริตความขยันอดทนการใช้สติปัญญาและมีการแบ่งปัน แต่สิ่งสำคัญเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแนะนำให้การดำเนินการต่างๆเนี่ยทำเป็นขั้นตอนเป็น2ขั้นตอนด้วยกัน คือเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน กับเศรษฐกิจพอเพียงขั้นก้าวหน้า ขั้นพื้นฐานหมายถึง พอกินพอใช้พึ่งตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความพร้อมเราก็สามารถก้าวไปสู่ขั้นก้าวหน้าได้ก็คือก้าวสู่ระบบตลาดแล้วก็ก้าวสู่โลกภายนอก ถ้ามองลักษณะนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มองโอกาสของการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราจะต้องก้าวไปสู่โลกภายนอกอย่างมีความพร้อมเพราะฉะนั้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถ้าเราใช้หลักของการ ความมีพอประมาณความมีเหตุผลแล้วเราก็จะก้าวทันเราก็จะรู้ทันขณะเดียวกันเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับประเทศของเราต่อการรับความผันผวนจากต่างประเทศ หรืออาจจะกล่าวโดยสรุปได้ว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหัวใจของการพัฒนาประเทศในยุคโลกาภิวัตน์ ถ้าเรามองลักษณะนี้เราก็ตั้งคำถามว่า ถ้าเราจะก้าวทันโลกในยุคโลกาภิวัตน์นี่ เราจะต้อง ทำอะไรบ้างที่จะให้ เรามีความพร้อมและก็รับได้ซึ่งผมอยากจะสรุปเป็น หลักใหญ่ๆ3ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 เราจะต้องสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจภายในของเราให้มีความเข้มแข็ง มีความเข้มแข็งพอที่ว่าเมื่อไหร่เราเปิดประเทศเราก้าวสู่โลกาภิวัตน์แล้วเราก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ขณะเดียวกันถ้าจะมีผลกระทบอะไรเราก็อยู่ในฐานะที่จะรองรับได้ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะต้องมาดูแลปรับปรุงตัวเราเองปรับปรุงศักยภาพปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของด้านต่างๆของเราให้มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพมีความแข็งแกร่งอยู่เสมอ ข้อที่ 2 เราปฏิเสธกระแสโลกาภิวัตน์และการเปิดเสรีไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องค่อยเปิดเสรีของเราให้มากขึ้น แต่การเปิดเสรีนี่เราจะต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยคำนึงถึงความพร้อม ว่าเราพร้อมที่จะเปิดหรือยังต้องทำอย่างมีขั้นตอน ขณะเดียวกันก็จะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ หาทางปรับตัวหรือหามาตรการที่จะทุเลาผลกระทบที่เกิดขึ้นถ้าเป็นไปแบบนั้นเราก็สามารถเปิดประเทศแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ส่วนข้อที่3ก็คือว่า เรารู้ว่า การเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจของโลกภายนอก มันจะมีผลกระทบเข้ามาอยู่เสมอ บางครั้งเกิดขึ้นอยู่อย่างซ้ำซาก เช่น เรื่องเกี่ยวกับราคาพืชผลเกษตร เกี่ยวกับราคาน้ำมัน เมื่อเราคำนึงถึงหลักนี้ เราก็ต้องเอาหลักของการมีภูมิคุ้มกันเข้ามาเตรียมตัวไว้ว่าเราจะเตรียมมาตรการอย่างไรที่จะรองรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น ในเรื่องราคาน้ำมัน เราก็รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ราคาน้ำมันผันผวนสูงขึ้นมาก็จะเกิดผลกระทบมากมาย แต่ถ้าเราใช้หลักความพอประมาณก็คือใช้พลังงานอย่างประหยัด ใช้อย่างมีประโยชน์สูงสุด มีการอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่อง พยายามหาแหล่งพลังงานทดแทน เราก็พร้อมจะรองรับปัญหาน้ำมันขาดแคลนราคาแพงได้ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาขึ้นมาทีหนึ่งก็มาเร่งรัดแก้ไขกัน บางครั้งก็ทำอย่างสุดโต่งซึ่งก็ผิดหลักของความพอประมาณ ในแง่ของราคาพืชผลก็เช่นเดียวกัน เราก็รู้ว่าเกษตรกรจะเจอปัญหาราคาพืชผลตลาดโลกมีความผันผวน ซึ่งความพร้อมที่จะเตรียมไว้ก็คือว่าก็ต้องมองในลักษณะการผลิตว่าทำอย่างไรจะเป็นการผลิตที่เรียกว่าเป็นลักษณะมีความยั่งยืน เป็นเกษตร